นะครับ ตอนนี้ ก็กำลังจะเดินทางไป น้ำตกวาแหมะคีนะครับผมที่จังหวัดตาก ก็ เปลี่ยน feel บ้างนะครับ เราไปกัน พิชิตยอดดอยมาเยอะแล้วก็ ครั้งนี้ก็จะไปหาน้ำตกนะครับ ที่อยู่ใน เขาบอกว่าเป็นน้ำตกลับ นะครับ ก็จะได้ไปที่น้ำตกวาแหมะคี แล้วก็ น้ำตกตะโดกุยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเส้นทางจะ ยากลำบากขนาดไหน มาแล้วลูกหาบเรา ตัวจี๊ด ไปด้วยได้ไหมครับ ตอนนี้กำลังเดินไปตามทางนะครับ ก็เราก็จะได้แบบ สัมผัสธรรมชาติ ร่มรื่น อันนี้ยังเป็นแบบว่าเป็นทางถนนใหญ่อยู่นะฮะ ช่วงถ้าเดินป่า ช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็จะเห็น ผีเสื้อนะครับ เนาะตามพื้นอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งที่สวยมากๆเลย แล้วเราก็เดินมาถึงเนินลงนะครับ บอกว่า ลงหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ จะได้ขึ้นอีกหนึ่งทีแล้วก็ลงยาว มีความถ่ายดอกไม้ครับ
มันไม่มีอะไรให้ถ่ายเลย
ก็ยังมีความแบบชื่นชมไอ้ดอกนี้สวยกว่า
ไหน
นี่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 
นี่นี่นี่ใกล้ๆเลยเนี่ย เป็นไง ชายมัดเข้มกับดอกไม้ ดูอะไรที่เป็นอะไรที่แบบขัดกันขัดกัน
ขัดตาจัง ไม่เหลืออะไรให้ดูแล้ว
สวัสดีเจ้าควาย เฮ้ยรู้เรื่องด้วย สุดยอดสุดยอด อย่าหามานะครับ เดินป่าหน้าร้อน ได้เรื่องได้เหงื่อ สุดยอด อันนี้ก็เป็น รอยของการถูกไฟไหม้นะครับ การเผาป่านะครับ ก็ ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่า วิธีการที่จะ เขาก็มีวิธีการ สกัดไฟป่าของเขาก็คือการที่เผานะครับ เขาบอกว่า เผาก่อน แล้วทำให้ เวลาที่เกิดไฟป่าขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็จะไม่มีเชื้อเพลิงนะครับ บริเวณแถบนี้ก็จะ ไม่ถูกเผา แต่ว่าเราก็เผาด้วยมือตัวเอง งงไหม ไหนคือการเดินป่า
ใช่บอกว่าล่มใครบอกว่าพี่เบสเหรอ
ไม่เห็นมีป่าให้เดินเลย พักครับ
ใช่หรือเปล่าวะ ไม่แล้วท้อแท้
เสียงมาถึงนี่ก่อนอะแต่ยังไม่เห็นตัวเลยนะ
มีคนพักเต็มที่
พักค่ะพักจริงจัง
ตอนนี้กำลังรอนะครับ รอคนนำทางครับ คนนำทางเดินไปตาม ลูกทิพย์ที่เหลือ
ทำไมถึงเสียงเรียก ผิดทางเหรอ
ไม่เจอเลย
เขาบอกแล้วว่าเขาน่าจะท้อกันน่ะมันขึ้นขึ้นขึ้นตลอด
กลัวจะไม่ให้ถอกลัวเขาจะไปอีกทางหนึ่งหรือเปล่า
ว่าจะ ไปทาง
โอ้ยมันก่อน ลืมว่าขุด
อันนี้
เอามีคนจะขโมยอะไร
เขาปลูกมัน
ขโมยมัน
อันนี้มันสำปะหลังใช่ไหมฮะ มันสำปะหลังปะ
แล้วเอาไปขายที่ไหนครับ
มีคนพักจริงจัง
ใช่จะหลับแล้ว
<laughs>
จะหลับตาแล้วน่ะ
จะเข้าเฝ้าพระอินทร์ละจ้า
ราคาดี
อืม
3 บาท คือเราขุดไปเองหรือว่าเขามาเก็บเอง
ความจริงเราต้องถึงแคมป์แล้วนะแต่ว่า เนื่องจากว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน นะครับ ก็ พักกลางทางกัน พักกินข้าวเนาะ น่าจะไปถึงแคมป์ late กว่าปกติ นะครับ ซึ่ง การมาที่นี่นะครับ ปกติเขาก็จะ เอารถ 4 wheel ขึ้นมาส่ง นะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันที่เรามาเนี่ย รถ 4 wheel ไม่ว่างนะครับ เราก็เลยต้องเดิน นะครับ จากต้นทางเลย นะครับ ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 4 กิโล นะครับ ก็เดี๋ยวรอดู ว่าจะเดินไปกี่กิโลวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคณะเดินทางของเรา เนินลงไม่เท่าไหร่ฝุ่นด้วยเนี่ย นี่เราก็จะมาเจอบ้านพัก ตรงนี้ที่ตั้งตรงนี้ เขาบอกใกล้แล้ว อ้าวเดินขึ้นอีกแล้ว น้ำเย็นมาก
เย็น สดชื่น
อุ้ยตายแล้วทำไมเหยียบไม่ได้ลืมไปอ่ะ
เป็นไง
สุดยอด
เห็นว่าเหมือนนอกน้ำเย็นตอนนี้
<laughs> นกน้ำเย็นอยู่
เหมือนปลาไงเหมือนกุ้ง กุ้งน้องน้ำเย็น
ถ้ามีกระแสน้ำอุ่นมาก็ชัดเจนนะ
<laughs>
กระแสน้ำอุ่นข้างนู่นนะข้างล่างนะ
ข้างหน้าไม่ได้นะครับ
ไม่อยากกระแสน้ำอุ่นตรงนี้เด้อ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปน้ำตกวาแหมะคี นะครับผม ก็ จากที่ ทราบข้อมูลมาก็คือ <coughs> อยู่ห่างจากที่พักของเราประมาณ2 กิโล นะครับ ก็ เริ่มเดินตอนประมาณ บ่าย 2นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ไปถึงน้ำตกตอนกี่โมง โกโก้
สงสัยจะไม่ได้ไป
หมดครับ
รองเท้ามันลื่น มันเปื้อนโคลน
มันตกแค่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เราเล่นน้ำตกแค่ตรงนี้ได้ไหม
นะ
ใกล้แล้วแหละ เฮ้ย ไม่น่าใกล้
ไม่น่านะ2 ชั่วโมงเลยนะ
ใช่ การทุลักทุเลประมาณนี้ ลื่นมากนะฮะ แนะนำว่าให้เหยียบหินดีๆ
สุด
โอเค ตอนนี้ก็ บ่าย 3:30แล้วนะครับเรายังไปไม่ถึง น้ำตกวามัคคีเลย นะครับซึ่ง ทางค่อนข้างที่จะลำบากมากเพราะว่าต้องไต่แบบว่าเนินหินหน้าผา นะครับชันแล้วก็มีความลื่นด้วยนะครับเราต้องเดินป่าแต่น้ำตกขึ้นมานะครับ ทางยังอีกสักพักเลยนะครับก็จะไปถึง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เรา ไปถึงน้ำตกตอนกี่โมง โอเคบ๊ายบาย
แค่นี้เหรอ ไม่เหรอ
ข้างบนอีกหน่อยนึง
สู้
สอดยอด
ยอดเดินมาใกล้นิดเดียว
เออ
เจ็บๆที่เหลือขาด
สาวเอลวีแล้วครับ
อุ้ย
เอ้ย
บอกว่าเดินจนขาอ่อนแล้วเนี่ย
ได้แล้วได้ เหยียบหินเหยียบหิน ได้ไหม เยี่ยม very good
แล้วยังไงต่อ ขอบคุณค่ะ
อย่า ไง สุดยอด
นี่ไป
<laughs> ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงน้ำตกวามัคคี เยี่ยม สวยมาก โอ้โห
หนีไปค่ะอย่าหาทำ
แต่สวยอยู่